เผ็ดแน่นอนพ่อจ๋าอร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวเมญ่าใส่ปลาเค็มให้เยอะๆเดี๋ยวเมญ่าใส่ปลาเค็มให้เยอะๆ
คุยกับพ่อจ๋ายังคะเนี่ยว่าพ่อจ๋าจะกลับกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ค่ะเดี๋ยวก็รู้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเด็ดกะเพรากันนะคะที่มีพวกตาลด้วยที่มีพวกตาลด้วย
อ่าเราจะมาเด็ดกะเพรากันนะคะ
บ้านเรามีกะเพราด้วยนะคะ
โอ้อยู่ตรงไหนคะใบกะเพรา
อยู่ตรงโน้นค่ะตามไป
เราไปเลยค่ะ เอาเดินเลยเดินเลย <laughs> เดินเลยค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้
กะเพราอยู่
อันนี้เป็นใบกะเพราแดงนะคะ อันนี้ใบกะเพราขาวนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ เมญ่าจะทำเมนูอะไรวันนี้
ใช่ไหม อันนี้เหรออันเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ใบกะเพราค่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เมญ่าอย่าแกล้งอย่าแกล้งนี่ค่ะ
อ๋อที่มีอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีอันนี้ใช่ไหม
หนูอย่าแกล้งมี
เออค่ะอันนี้ใช่ไหม
ใช่เด็ดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าครัวไปทำอะไรคะ
ไปทำ ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ทำให้พ่อจ๋าทาน
โอ้โห วันนี้จะทำให้พ่อจ๋าทานนะคะ
พ่อจ๋าไม่อร่อยเลย
ฮะ
พ่อจ๋าไม่กินอันนี้ไม่เห็นจะอร่อยเลย
อร่อยสิคะฝีมือใครคะ
ฝีมือไม่ได้เลย
ฝีมือเมญ่าเหรอ
ถ้าพ่อจ๋ากินอันนี้ขึ้นไป พ่อจ๋ากินอันนี้ไม่ได้เพราะเพราะหนูต้องเด็ด อันนี้ไปล้างก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเอาไปกิน
ใช่ต้องไปล้างก่อนค่ะให้สะอาดใช่
งั้นเดี๋ยวเราเรา
เด็ดเยอะๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเยอะอันแรกอันนี้นะ
ไม่ใช่
เนี่ยเราใกล้เสร็จ
<laughs> นี่ใบกะเพราแดงนะคะ
ต้องการโควิดนะคะ
เอ ออ๋อใบกะเพราแดงช่วยช่วยป้องกันโควิดด้วยเหรอคะ
ดูสิ
อ๋อ
ย่างใส่พริก
เอาไปใส่พริก
ใส่พริกด้วย
เมญ่าค่ะมาเด็ดตรงนี้
เมญ่ามาเด็ดใบกะเพราต่อเร็ว พ่อจ๋าไม่ได้ทานแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย
เผ็ดแน่นอนป้าจ๋า
ต้องเผ็ดแน่เลย อ๋อจะแกล้งพ่อจ๋าใช่ไหมใส่พริกเยอะๆใช่ไหม
ใช่
เอาแล้ว
A few minutes later.
เดี๋ยววันนี้เราอเด็ดกะเพราให้นะคะ
อืม
เพราะเดี๋ยวเราต้องเด็ดกะเพรา
ให้ใครคะเนี่ย
ให้พ่อจ๋าค่ะ
อ๋อทำอะไรให้พ่อจ๋าทานคะผัดอะไรคะ
ผัดกะเพราให้ค่ะ
โอ้โหเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
อ๋อ
เผ็ดนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยนะคะ
จะอร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยแน่นอนสบายมากอร่อยแน่นอนสบายมากเลย
สบายมากเลย
อันนี้เดี๋ยวค่อยเด็ด
อ๋อแล้วแล้วแล้วพ่อจ๋าเมื่อไหร่จะกลับคะเนี่ย
เดี๋ยวก็กลับใส่งานนะคะ
อ๋อเด็ดเสร็จแล้วเอาไปล้างไหมคะ
ไปล้างเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างเองนะคะ
อ๋อ
เอาใกล้เยอะแล้วนะคะ ใกล้เยอะแล้ว
นิด จะเสร็จไหมคะวันนี้
เสร็จค่ะ
อืม พ่อจ๋าจะได้ทานกี่โมงคะ
ทานเดี๋ยว ทานวันนี้เพราะเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำให้พ่อจ๋าอีกอร่อยมากอร่อยมาก
อือหือถามพ่อจ๋ายังคะเนี่ยว่าอร่อยไหม
ค่ะ เดี๋ยวเมญ่าใส่ปลาเค็มให้เยอะๆเดี๋ยวเมญ่าใส่ปลาเค็มให้เยอะๆปลาเค็มเยอะๆ
โอ้ยผัดกะเพราใส่ปลาเค็มด้วยเหรอลูก
ใช่
อืม
งา อันนี้อร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋า
เออแล้วคุยกับพ่อจ๋ายังคะเนี่ยว่าพ่อจ๋าจะกลับกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ค่ะเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
รู้รู้เรื่องอะไร
เออรู้เรื่องอะไรคะ
ก็เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
ว่าอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวพ่อจ๋ากลับมา ห้าโมงทุ่ม
โล
อืม
ทุ่มหนึ่ง
เราต้อง เราต้องเด็ดกะเพราเยอะๆนะคะ
อ๋อ
ใบกะเพรานี่ช่วยอะไรได้บ้างคะ
มีไม่มีสีด้วยนะคะ
ไม่มีพิษอ๋อมีวิตามินซี
มีไม่มีสี
มีวิตามินซีด้วยเหรอ
ใช่
ป้องกันอะไรคะเนี่ยถ้ากินเยอะ
ต้องการ โรคโควิดนะคะ
อืม
ๆแล้วไม่ยากเป็นไหมคะ
ไม่เป็นนะคะ ปิดเป็นนิดหน่อย
อ๋อ นิดหน่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออาการมันเป็นยังไงคะนิดหน่อย
อืมเดี๋ยว ก็ก็ไปกับ ดอกไม้แล้วแล้วก็ติด ติดนิดนึงอะค่ะ
อื
อืมแสดงว่าป๊าป๊าก็ติดด้วยเหรอคะ
ม
อืม
อ้าวแล้วหนูติดใครคะ
เด็กคนเดียวเด็กคนเดียว
ติดคนเดียว
เด็กกับยาดา
อ๋อ วันนี้ทำเมนูเดียวเหรอคะ
มันงงไม่เดียวมันงงไม่เดียว
และอีกอันนึงทำอะไรคะกับข้าวอีกอย่างหนึ่งทำอะไรคะ
กับข้าวนะคะ
ทำอะไรให้พ่อจ๋าทานอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้อร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋าอร่อยนิดนึงนะพ่อจ๋า
อร่อยแค่นี้เดียว
เออ
เขาเก่งนะเขาเขาเด็ดเป็นด้วยเห็นปะ
พี่บอก เออ นิดนึงนิดนึงนะพ่อจ๋า
อันนี้นะเด็ดนะ
เด็ดเด็ดเลย
เนี่ย โอ้ยนะ
เขาเห็นสีแปลกๆไง
เออนั่งเดี๋ยวถามก่อนนะ
ก็คือสีนี้แล้วแล้วก็มาสีนี้
อันนี้ไม่ต้องแกะและอันนี้
นี่ผัดกะเพราแดงค่ะ
ใบกะเพราแดงค่ะมันฉุนดีค่ะ
ฉุนไหมคะเมย่า
ฉุนมาก
ย่าลองดมดูดิคะว่าฉุนไหม อ๋อ
หอม
อ่ะลองดมมือดิดมมือ
หอม
อ๋อโอเค สนุกหอมจริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างให้
เมื่อไหร่จะผัดกะเพราสักทีคะเนี่ย
เพราะเดี๋ยวเราต้อง ต้องเบ็ดกะเพรายังไม่เสร็จนะคะ
โอ้โห
เพราะอย่างนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรากุ้งค่ะ อันนี้ เมญ่าเป็นคนเด็ดนะคะ ชอบใบกะเพราค่ะเพราะเป็นใบกะเพราบ้านที่เราปลูกเองค่ะเราเด็ดมาเองค่ะอยู่อยู่อยู่ที่บ้านเราค่ะเราปลูกเอง ค่ะ จะฉุนมากใบกะเพราเยอะๆเนี่ย นี่นะคะใบกะเพรา ผัดกะเพราผัดกะเพราแม่มาลาค่ะ เดี๋ยวหั่นแตงใส่ จะอร่อยมากๆ
กดกระดิ่งกดตะไคร้ด้วยนะคะ
กดตะไคร้อย่าลืมพกข่าใบมะกรูดด้วยนะครับมะนาวด้วยต้มยำเลย
น้ำยำมากเลย
ต้มยำมากเลย